อันนี้จะมารีวิวเศียรโกนหรือหัวโล้นนะครับผม ไม่ค่อยได้ออกกล้องเนาะกลัวน้อยใจ <laughs> อันนี้หัวโล้นนะครับผมหรือ เรียกเศียรโกนนะครับพิมพ์สังฆวานรนะครับผม เนี่ยอันนี้จะมีตะปูนะเขาว่าตอกตะปูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยนะครับผมชัดเจนนะครับผมเนื้อสำริดแล้วก็ <coughs> ออกทองเหลืองนะครับออกทองแดงผสม นะครับผม ผสมหลายๆอย่างเขาก็เลยเรียกสำริดนะครับผม สวยสมบูรณ์นะครับผม ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้นะอันนี้ต้องเน้นย้ำไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งานนะครับผม จึงออกมาลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าผ่านการใช้งานจะเป็นแบบไหนเพื่อนๆนะครับผม สุดยอดนะครับผม แจ๋วแน่นอน สวยนะครับผม พุทธคุณเหมือนกันนะครับผมขึ้นชื่อว่าไอ้งั่งนะครับผมขึ้นชื่อว่าไอ้งั่งนะครับผมพุทธคุณฤทธิเดชนะครับผมเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม เนี่ย